โรงเรียนบ้านหินกบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพร เขต1สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอผลงาน นวัตกรรมการจัดการศึกษาและวิธีการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กค่ะ โดยโรงเรียนบ้านหินกบขอนำเสนอ นวัตกรรมการมีส่วนร่วมของชุมชน Best Practice บ้านหินกบโมเดล ปลอดภัย ปลอดยาเสพติด บนวิถีชีวิตพอเพียง นวัตกรรมที่ยั่งยืนมิได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญ แต่เป็นผลมาจากการคิดวิเคราะห์อย่างรอบด้าน การทำงานร่วมกัน และการมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นวัตกรรมนี้เป็นผลลัพธ์ของกระบวนการสร้างสรรค์ที่ให้ความสำคัญกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการค่ะ ซึ่งโรงเรียนบ้านหินกบมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีและดีเยี่ยมค่ะ นวัตกรรมการมีส่วนร่วมของชุมชน Best Practice บ้านหินกบโมเดล ปลอดภัย ปลอดยาเสพติด บนวิถีชีวิตพอเพียง ซึ่งเป็นรูปแบบการดำเนินงานที่ผสมผสานหลักการบริหารจัดการคุณภาพ PDCA เข้ากับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ และมีองค์ประกอบสำคัญคือ BHK โมเดล ซึ่ง BHK โมเดล ประกอบด้วย B หรือ Balance คือ ความสมดุลทางการเรียนรู้ สร้างความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับนักเรียนส่งเสริมความสุขและความเสมอภาคในการทำงานของครูและบุคลากร และเปิดโอกาสให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาค่ะ H หรือ Heartily คือ ความมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ ส่งเสริมให้นักเรียนมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการเรียนรู้ ครูและบุคลากรมีความมุ่งมั่นในการทำงานและพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ และโรงเรียนมุ่งมั่นพัฒนาอย่างรอบด้านจนเป็นที่ยอมรับของชุมชนค่ะ K หรือ Knowledge คือ การจัดการความรู้ สร้างกระบวนการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ ทั้งในนักเรียน ครู และการนำองค์ความรู้ไปสู่ชุมชนค่ะ นอกจากนี้เรายังใช้หลัก PDCA ซึ่งประกอบด้วยการวางแผน การปฏิบัติ การตรวจสอบ และการดำเนินการให้เหมาะสม เพื่อให้การดำเนินงานเป็นระบบและมีประสิทธิภาพค่ะ โดยโรงเรียนบ้านหินกบ ได้จัดกิจกรรมที่หลากหลายที่มุ่งเน้นในการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการดังนี้ค่ะ 1. รักชาติศาสน์กษัตริย์ ส่งเสริมให้นักเรียนมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย การเข้าร่วมพิธีสำคัญ และการปลูกฝังความเคารพต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ค่ะ 2. ซื่อสัตย์สุจริต เน้นย้ำให้นักเรียนประพฤติตรงไปตรงมา มีความรับผิดชอบต่อคำพูดและการกระทำของตนเอง โดยสอดแทรกคุณธรรมในทุกกิจกรรมการเรียนรู้ค่ะ 3. มีวินัย ฝึกให้นักเรียนเคารพกฎระเบียบของโรงเรียนและสังคม มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และสามารถจัดการตนเองได้อย่างเหมาะสมค่ะ 4. ใฝ่เรียนรู้ สร้างบรรยากาศที่กระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน จัดกิจกรรมที่หลากหลาย และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตนเอง เพื่อให้นักเรียนแสวงหาความรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องค่ะ 5. อยู่อย่างพอเพียง สอดแทรกกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตประจำวัน เกษตรกรในชุมชนเป็นผู้ให้คำแนะนำและร่วมดูแลในการทำกิจกรรมต่างๆ ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดค่ะ 6. มุ่งมั่นในการทำงาน ฝึกให้นักเรียนมีความตั้งใจและอดทนในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย มีความรับผิดชอบเพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงด้วยดีค่ะ 7. รักความเป็นไทย ส่งเสริมการเรียนรู้และอนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี อาหารและภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทย ให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทยค่ะ 8. มีจิตสาธารณะ นอกเหนือจากการปลูกฝังความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และจิตอาสา โรงเรียนยังส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ของชุมชนอย่างสม่ำเสมอ เช่น การพัฒนาสภาพแวดล้อม การช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส การเข้าร่วมงานประเพณีท้องถิ่น และการสนับสนุนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนค่ะ โรงเรียนบ้านหินกบ เชื่อมั่นว่าการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง 8 ประการนี้ ควบคู่ไปกับการมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันกับชุมชน จะเป็นรากฐานสำคัญในการเติบโตเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพ และสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขสืบไปค่ะ